ทำนาคือเก่านะมาสำนามือสุดท้ายแล้วเนาะกัตสิได้แล้วเนาะนะพี่น้องเนาะมาสับตะกาเขาเนาะยังสามให้เนาะเมื่อนี้ก็น่าสิแล้วเนาะถือว่าจบบริบูรณนะ์เนาะเกี่ยวกับการดำนาปีของเฮาปีนี้เนาะกัตสิได้สำเร็จเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งน้นกันเลยพี่น้องเนาะตอนนี้บัวพลกับสีไทยนาก่อน แลวกาสิมาถ่ายตอนดำให้พี่น้องเบิ่งนำ้ำกันเอา ‍‍แบบว่า‍ขอียงด้วยแก่ดา‍‍านอยข้างๆสา้ไอแกงบ่ยเก็บห่าด้ยังไม่‍‍แคำว่เหียงลงบนใจอ้าง‍‍แล้วห่นทุกอย่างเขาไปใจอ้างใหเลอบี

แสงตายล้มตองจากพิมพ์ของแถวตรงปงมัดกาไว้แล้วแสียงน้าน้อยคอยผักเต่ายับขึ้นมากินเข้าเส้ามีแห้งเบิ้งจากน้อยนั่งขึ้นไปลอยลอยถึงอดีตผู้ขาดที่เป็นด้ายัมมัด bu na tâm nọ thương đâm, anh phải chăm cứ thầy nha, côn hồm cau mẹ kim vân đi, cháu na tâm ប្លើម្រូវតែមទាទាំព្លើពី្ល เท่ากับน้องเหมือนกิ่งทอกลับใบยงเราทางท้งพวกจะขึ้นบกงามจำเบียงทางให้เขาได้สุขกันนี่เป็นวันที่ว่ากั

ตอนนี้ก็ได้สําเร็จเป็นทีมหอยนะพี่น้องเนาะการดำํำนาปีของตะเฮาก็สิเบิดเพียงสมนี้นะพี่น้องเนาะที่ว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายเลยเป็นแล้วทียมหอยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็กมาดาาําตะก้าก็พอดีความือเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อตัวดีให้สุดท้ายเลยก็คือให้ตะก้ารนะพี่น้องเนาะ กรสิประมาณนี้เนาะบ่พ้นกรสิได้ขอปิดคลิปเพียงเท่าน,นี้เนะาะผู้ใดเบิง่งบ่พ้นกับฝากกาดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแน่แนะ